มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาหาเบอร์บดอีกแล้วค่ะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ลึกเกินไปเพื่อนบางคนก็อาจจะไม่เห็น
การที่เราจะสกัดกาแฟออกมาให้ดีได้นะคะ มันอยู่ที่การหาเบอร์บดค่ะ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับเครื่องบดก่อนนะคะ
ทุกคนจำไว้เลยนะคะว่าตัวเลขน้อยลงคือเราต้องการให้เมล็ดกาแฟของเราละเอียดขึ้นเราจะใช้ในกรณีที่น้ำกาแฟของเราไหลเร็ว
เรา
แนะนำให้ปรับทีละหนึ่งเซนนะคะ คือจาก ยี่สิบสาม ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ส่วนตัวเลขมากขึ้นนะคะ คือเราต้องการให้เมล็ดกาแฟของเรามีความหยาบขึ้นเราจะใช้ในกรณีที่น้ำกาแฟของเราไหลช้า
เราจะ
เราก็ต้องปรับให้มันหยาบขึ้นค่ะ และเครื่องบดที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของร้านเฮีย นัมเบอร์ สามสิบหก ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่ร้านเฮียได้เลยนะคะเราก็คือชอบเครื่องนี้มากเพราะว่าน้องราคาไม่แรงบดออกมาก็สม่ำเสมอมากค่ะ
และ
ต่อมาค่ะมาดูกันที่การหาเบอร์บด
ค่ะ
การที่เราจะหาแต่ละเบอร์นะคะ แนะนำว่าให้บดออกมาทีละนิดก่อน และให้ดูความหยาบที่ได้นะคะ ความละเอียดที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือละเอียดน้อยกว่าน้ำตาลทราย แต่มากกว่าผงแป้งบางทีการที่เราดูด้วยตานะคะ
บาง
มันก็ไม่รู้เราต้องนำไปสกัดที่เครื่องก่อน เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะคะ ทุกอย่างเราจะชั่งทั้งหมดนั้นค่ะ
จาก
แล้วก็ใส่กาแฟตาม step ของเพื่อนๆได้เลย ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะคะ
ถ้า
หรือว่าเป็นมือใหม่ก็สามารถดูตามในคลิปได้เลยที่เราจะรู้ว่าเบอร์ไหนใช้ได้นะคะ
การค่ะ
เราต้องนำไปสกัดที่เครื่องสำหรับร้านเรานะคะ
ก่อน
เราจะตั้งมาตรฐานอยู่ที่น้ำกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร ใช้เวลาสกัดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบวิอย่างคือแนะนำว่าต้องชั่งนะคะ
ทุก
ทุกคนเพื่อที่รสชาติจะได้เหมือนกันทุกแก้ว กว่าเราจะหาเบอร์บดได้และได้ช็อตกาแฟสวยๆแบบนี้นะคะ คือเราหมดกาแฟไปเกือบกิโลนึงเลยค่ะทุกคน การทำกาแฟนะคะ
กัน
ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ แล้วแต่สไตล์ที่เราชอบสามารถศึกษาดูในคลิปแต่ละช่องสำหรับคนที่ไม่มีงบไปเรียนนะคะ
เรา ช่อง
ก็สามารถศึกษาได้จากคลิปแบบที่เราทำได้เช่นเรานะคะ
อย่างค่ะ
ก็ไม่มีงบไปเรียนค่ะ แล้วก็ศึกษาจากคลิปของร้านเฮีย นัมเบอร์ สามสิบหก เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเพิ่งเริ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า